สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเดล การเข้าปาร์ตี้ การปาร์ตี้เวล quest เนื้อเรื่องหลักเพื่อที่จะได้ level up เร็วๆนะครับ โดยการปาร์ตี้ก็เกมนี้ปาร์ตี้สูงสุด 4 คนนะครับ แล้วก็ปาร์ตี้จะมีผลประโยชน์ที่สุดก็คือจะต้องเป็นปาร์ตี้ที่มี priest มี knight สายบู๊ knight สายชนนะครับ แล้วก็ มี สาย damage ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะเป็นทั้ง priest แล้วก็ธนูเพราะยิงไกลนะครับ ก็แล้วแต่เลือกนะแล้วแต่เลือก คราวนี้ผมจะ มีคนตีสร้างอาวุธ sword ดาบ ผมจะทำปาร์ตี้ quest นะครับ ตีหมีนะครับสำหรับคนที่คิดว่าจะทำ quest ให้เน้นไปที่ quest ในเรื่องนะครับ quest ในเรื่องจะเร็วมากเลย แต่ว่าก็จะพาเราไปตี monster ซึ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ บางทีของที่เราใส่ก็จะไม่ทัน ถ้าตีคนเดียวเนี่ยรับรองว่า ไม่ได้เมื่อไปประมาณ 35 36 เอ้ย 25 26 เนี่ยคนเดียวเนี่ยไปยากไปยากไม่ได้เลย ต้องหาปาร์ตี้แถวนั้น หรือจะหาปาร์ตี้เป็นกลุ่มเลย 4 คนนัดกัน แล้วก็ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้สามารถแชร์ quest ได้ของอะไรพวกนี้มันไม่จำเป็นนะ มันเข้าทุกคนนะฮะ มันสุ่มเข้าด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่น quest ได้เลเวล 50-60 เลยนะ ถ้าเป็นระบบ เพราะว่าสายชนมันก็จะมีเลือดเยอะใช่ไหมแล้วก็ของก็ จะป้องกันหนา แล้วก็จะมีพิษ พิษนี่ก็ฮิวนะครับ พิษ แล้วเพราะว่าเกมนี้น้ำยาเติม mana นะครับ ค่อนข้างจะถูกนะครับ 99 ขวดแค่ 8,000 ถูกมาก แพงกว่าเลือดเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาชนไปชน monster เนี่ย แล้วก็ให้พีทฮิวเนี่ย ก็จะประหยัดงบประมาณในการใช้น้ำยาเติมเลือดได้มาก คราวนี้การที่เราจะชวนคนอื่นเข้าปาร์ตี้นะครับ <laughs> เจ้าหมีมายืนทำบทบาทอะไรวะเนี่ย ไป เราต้องกดที่ตัวเขานะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย ปกติมันจะต้องมีไอคอน ซึ่งเราต้องเอาไอคอนออกมา ไอคอน เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะ สนทนาทีมสำหรับดูทีมเท่านั้น แผนที่จิ๋วอะไรวะเนี่ยสำหรับดูทีมเดี๋ยวกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนลักษณะการบังคับ นี่ โอเค ไอคอนที่ผมกล่าวถึงเนี่ย มันก็จะอยู่ในโซนของ มาแล้ว <laughs> โอเคนะฮะสมมติการจำเพื่อนนะ ก็กดที่ตัวเขาแล้วก็กดที่ไอคอนนี้นะครับ บวกนี่นะฮะ นะครับ จะเห็นว่านะครับ ได้ถูกเพิ่มรายชื่อแล้วนะครับ จะไม่ถามเราเลยนะ คนที่เราถูกจำเพื่อนเนี่ย จะไม่มีถามนะฮะ ก็จะได้เพื่อนแล้ว มาดูกันว่าเรามีเพื่อนอยู่ไหน นี่นะครับเป็นเพื่อนเรานะฮะ แต่ว่าอีก ID หนึ่งไม่ขึ้นชื่อเพื่อนนะครับไม่ขึ้นชื่อนะครับไม่บอกนะว่าเป็นการจำทั้งสองฝ่ายไม่ใช่นะครับจำแค่ฝ่ายเดียวในเกมนี้มันพิลึกเหมือนกันนะ คราวนี้การตั้งปาร์ตี้อยู่ในนี้นะครับอันนี้กิลนะนี่บล็อกนะครับการตั้งปาร์ตี้นะครับก็มีการแชร์ item นะครับ item นี่แบบฟรีใครเก็บก็ได้นะครับคนนั้นก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า ใครตีตกคนนั้นได้อันนี้สุ่มหรือไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจจริงๆผมไม่รู้อ่ะ คราวนี้การตั้งปาร์ตี้กดตรงนี้เลยก็ได้นะกดปุ๊บ เราจะตั้งเลยคราวนี้ถ้าเราเป็นตัวตั้งปาร์ตี้เรามีเพื่อนนะครับเรากดนี่เลยก็ได้ฮะ แล้วก็อ๋อ เราไปกดที่เพื่อนนะพอเราตั้งปาร์ตี้เสร็จแล้วเราไปกดที่เพื่อน นะครับมันจะมีคำสั่งให้ชวนเลยนะครับนี่นะชวน คำนี้ถ้าชวนเนี่ยมันจะมี คำสั่งรูปหัวใจไปขึ้นที่อีกคนหนึ่งนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะเห็นไหม มันจะมีคำสั่งรูปหัวใจขึ้นนะครับที่ผมจะนะครับคราวนี้ผมจะเล่น quest นะครับเนื้อเรื่องนะครับ โดยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแค่จะให้ดูว่าถ้าเรามีปาร์ตี้แล้วเรามีคนเก่งหรือคนหนึ่งให้เขาช่วยนำ quest ในที่นี้ผมเอาตัวนี้นะที่ผมเดินอยู่นะโดยที่ผมไม่ได้บังคับบน BlueStacks เพราะว่าบน BlueStacks มันไม่ไหวนะโดย2ตัวนี้มี quest ขั้นเดียวกันก็คือ quest ในเรื่อง quest เดียวเลยนะครับตอนนี้ต้องตี20ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ตัว mage ไปยิงนะครับ <laughs> ไปยิงแหม ข้อเสียก็คือถ้าเราเล่นคนเดียวนะครับ2เครื่องเนี่ยจะเห็นว่าได้ด้วยนะครับได้ด้วย ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็ต้องระวังนะต้องเอาตัวที่เรา ไม่ได้เล่นเนี่ยไปแอบแอบไปหน่อย ถ้ามันอยู่ในดงที่ monster ไม่อัดก็แล้วไป ก็อย่าไปเดิน สวนอันนี้ผมก็พยายามหลบนะครับไม่ให้เดินตาม เนี่ยมันจะขึ้นไปหา เพื่อนของเรา <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้มันเป็นระบบไม่จำเป็นต้องดึงเนี่ยมันนี่เองเลยมัน ไปหาเองเลยถ้าขวางทางอยู่ เพราะฉะนั้นบางทีผมก็เล่นเป็นสายชน มันก็จะชน ลากมาแล้วก็เดินผ่านมันก็ชนนะฮะ เอาขอ mage เอา mage ไปเก็บอยู่ตอนนี้กำลังเอา mage เก็บอยู่เด้อ เฮ้ย โอเค หลังจากตีหมีเสร็จแล้วนะครับผมก็จะโอ้ไอ้เจ้าโพลี่มันคุยไม่เอาไม่อยากฟังมันคุยรำคาญ แสดงบทสนทนาของสัตว์โอเค โจมตีอัตโนมัติ เมื่อเราได้ quest เสร็จแล้วก็กด warp เลยนะครับ ไปตาม quest นะครับ ให้ประสบการณ์ดีนะ 15% กับ 53 เปอร์นะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไปยุ่งกับ quest อื่นเลยนะครับถ้าทำไหวนะทำไปเรื่อยๆ ถ้าทำไม่ไหวพยายามหาเพื่อนหาปาร์ตี้นะครับซึ่งเป็นสายอาชีพต่างกันนะถ้าเป็นสายอาชีพเดียวกันมันจะไม่สมบูรณ์นะมันจะขลุกขลักนะขลุกขลัก ถ้าเป็นสายบู๊วิด้วยกันอย่างเงี้ยเอาไป2ตัวมันก็ ผัดกันวิ่งผัดกันไปอะไรเงี้ยงงง 15นะขึ้นมาตั้ง40 เปอร์นะครับ level up ไปแล้ว แล้วก็รับ quest ต่อเนี่ยไปเรื่อยนะไปเรื่อยทำไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะ โอ้ย ออกไฮออกไฮออกหลบก่อนหลบไฮออกก่อน โอเค16กับ19 เปอร์ โอเคหินครบแล้ว5ทำลายหินแห่งความชั่วร้าย5ชิ้นอย่างเงี้ยเราก็ส่ง quest ต่อเดี๋ยวก็ quest ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ quest ในเรื่องอย่าเพิ่งไปยุ่งกับ quest อื่นเลยนะ quest อื่นเนี่ยถือว่าประสบการณ์น้อยมากนะครับน้อยเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย quest ในเรื่องดีสุดนะครับดีสุด ดีสุดเลย เพียงแต่ว่าทำไหวหรือเปล่านะ <laughs> แค่นั้น นี่ถ้ามีคนเลเวล 80-90 เมื่อก่อนเนี่ยนะเป็นเพื่อนเป็นพี่นะอยู่ในคิวนะมาช่วยนะแหม ยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ได้มาอีกประมาณ15 เปอร์โอเคต่อเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกตัวไปตีก่อนหลบก่อนเดี๋ยวโดนไฮออก โอเคมาต่อกันนะครับเมื่อกี้ ได้โอ้ ได้ลังแล้ว ก็ส่ง quest นะครับมา โอ้เดินเอาก็ได้นะเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆนี่ <laughs> อยู่นี่เอง ส่ง quest เนี่ยนะครับส่งไป แล้วก็รับ quest ใหม่ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ว้าไปนะครับที่ quest เลยนะครับ อันนี้ quest มันให้โจมตี ลัง เนี่ยถ้าผมเล่น BlueStacks มันจะ slow อย่างเงี้ยไม่ไหว slow มากนะไม่รู้ว่าเป็นสเปคเครื่องหรือเป็นเพราะ BlueStacks เอง โอเค <laughs> มีคนมาหาโอเคมันช้าไม่ไหวละพอละ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะกล่าวอะไรดีผมกลับก่อน การกลับเข้าเมืองนี้ต้องออกจากทีมนะฮะหลุดจากทีมเลยนะครับ กลับเข้า home นะครับเข้า home สิ่งที่จะกล่าวต่อไปนะครับก็คือ quest วันนะครับ quest วันนี่ผมทำมาเสร็จแล้วได้ไปแล้วนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันรีเที่ยงคืนหรือยังไงนะครับ มันรีพวกนี้หายหรือเปล่าหรือว่าเริ่มมาใหม่ที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีกำหนดนะครับ อันนี้คือการลงดันนะครับ ลงดันสู้กับ monster ใน dungeon อันนี้นะครับ นี่ นะครับ ลงอย่างนี้มันจะเพิ่มเวลาเราได้หีบกด1อันมันจะเพิ่มเดี๋ยวผมลงให้ดูเลยด้วยกัน เพราะว่าคิดว่าคงไม่ยากเกินไป เพื่อจะให้ดูด้วยว่า quest มันคืออะไรนะเผื่อบางคนอาจจะไม่เข้าใจ เอาลืมไป ตัวนี้ผม ไม่มี ทหาร อันนี้แค่มาเก็บให้ดู ผมว่าผมจะทำให้ได้เวล20จะได้โอนของมาเก็บเอาไว้นะ คือตั้งใจให้เว้นแค่เลเวล20 เพื่อจะได้เอาของจาก ID หลักของเรามาเก็บไว้ที่ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นช่องส่วนตัว ให้มันเก็บไว้ ไม่งั้นมันเยอะนะครับ เผื่อคนจะไม่รู้นะว่าทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดู quest นะครับ quest รายวันนะครับ quest รายวัน อันนี้ผมจะเน้นที่ quest นี้ก่อนนะครับ quest อันที่2นะ quest เดียวนะฮะ จะเห็นว่า15นะครับ15อันนี้ผมต้องลง dungeon ถึง30การลง dungeon เพื่อเอา quest นะครับ เพื่อเอา quest เนี่ยก็ลง dungeon ที่ใช้กุญแจแค่11นะ อันนี้ผมลุยไป44แล้วนะ ไม่ไหวเอาก่อน44นี่อยู่ตอนช่วงของต้นไม้ขาวแล้วผึ้งอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มานี่นะครับ พวกเนี่ยอันที่1หรืออันนี้อันที่2แล้วไม่เอาเราเอากระจอกกระจอกนะครับ เอาแค่จบง่ายๆนะ เพื่อที่จะเอาของรางวัลนะ เพื่อเอา quest เท่านั้นนะครับ มีคนถามว่าคุณหัวใจ ที่ได้จากคนอื่นเนี่ย เอาไปทำอะไร หัวใจเนี่ยเอาไว้สุ่มตัวทหารนะครับ แต่ว่าทหารเนี่ย ก็จะสุ่มได้แต่ตัวกระจอกกระจอกนะฮะ ตัวขั้นสีขาวกับขั้นสีเขียวนะเต็มที่นานๆจะได้โพลิ่งสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เรื่องทหารเนี่ยเดี๋ยวค่อยกล่าวทีหลังแล้วกัน เพราะว่าผมก็ยังไม่พร้อมที่จะกล่าว <laughs> ตอนนี้ยังไม่เก่งนะ แล้วก็เล่นบลูสแต็กก็มันอืดๆอาดๆเนี่ย มันมีสูตรในการผสมด้วยนะครับ สูตร ซึ่งผมไม่รู้สูตรหรอกนี่นะจบแล้ว อันนี้ผมเล่นแบบง่ายๆให้ดูนะครับ แล้วก็เลือกนี่นะหีบ ไอ้เมื่อกี้มันได้ทหารมันอยู่ในโซนป่ะ16เห็นไหมครับ ขึ้นมา16แล้วเห็นไหมนะครับ แต่ว่าต้องชนะในการ battle ทหาร เอาทหารลงไปสู้เนี่ยผมไม่สามารถจะทำได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมแพ้ <laughs> มันให้ลงวันละ30รอบนะครับ นี่นะครับ กด battle นะครับ กดอันแรกนะครับ นี่นะ ให้ลงวันละ30รอบเท่านั้น รอบละ1กุญแจ ผมลงไปชนะ18แพ้ไป12ก็เลยทำ quest ตัวนั้นไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะค้างเอาไว้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันขึ้นว่า quest วันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ นี่นะครับ อันนี้ก็ น่าจะทำได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เป็น quest ทั่วไปนะครับ อันนี้จะได้กระเป๋าอีกแล้ว เรื่องกระเป๋าเดี๋ยวผมค่อยกล่าวอีกทีนึงแล้วกัน ก็ฟังคร่าวๆไว้แล้วกันนะครับ ว่ากระเป๋า ใน shop เนี่ยมันสามารถที่จะเดลได้แค่กระเป๋า 10 ช่อง แต่เมื่อเราเอาไปอัปเกรดเป็นกระเป๋า 12 ช่องแล้ว มันจะไม่สามารถเดลได้นะครับ ขอให้เข้าใจไว้ด้วย ถ้าซื้อมาคิดจะซื้อมาขายนะ คิดจะเติมเงินเพื่อเอามาขายเพื่อจะหาเงินง่ายๆเนี่ย คนชอบนะครับ กระเป๋านะ กระเป๋ากับผ้ากระเป๋ากับผ้า เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยอยู่ไหนวะ อันนี้ก็มีอาวุธ SS นะครับ แต่ว่าออกยากมากนะครับ ออกยาก โชคดีมากถึงจะออก แต่ว่าอาวุธ SS กับ S2 นะมันมีอาวุธ S นะครับ กับอาวุธ S2 มันจะโหดมาก S2 เนี่ยค่อนข้างจะแพงเลยล่ะ อันนี้ผมพยายามดูกระเป๋าอยู่ไหนวะ อ๋ออันนี้สัตว์ขี่เคยบอกแล้ว นี่กระเป๋าอันนี้นะที่ว่าเดลได้นะครับ เดลได้แล้วมันสามารถเอาไปอัพเป็น 10 ช่องได้ที่ NPC เมื่ออัพเป็น 10 ช่องแล้วมันจะไม่สามารถเดลได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ระวังไว้ด้วย ส่วนคนที่อยากจะเติมเงินเพื่อเติมเอามาขายเนี่ย เมื่อเติมกระเป๋าเสร็จแล้วก็ประกาศได้เลยนะครับ กระเป๋านี้ไม่สามารถวางขาย ใน shop ได้นะ เอ้ย ไม่สามารถวางขายในตู้ได้ กระเป๋าแบบนี้ที่เห็นวางขายในตู้ไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ มันเป็นกระเป๋าที่ทำมาจากหนังของ monster บางชนิดนะครับ แล้วก็จะแค่ 8 ช่องจะไม่สามารถ อัปเกรดได้ มีแต่กระเป๋านี้นะนั้น Big Bag นี่ แล้วก็เนี่ย ที่จะสามารถอัปเกรดได้ อีกกระเป๋ามันจะชื่อว่า Bear Bag นะครับ กระเป๋าหนังหมีอะไรประมาณนี้นะครับ การจะ อัปเกรดเนี่ยผมก็ค่อยกล่าวทีหลังแล้วกัน อันนี้กล่าวให้ฟังคร่าวๆไว้ก่อน มันต้องใช้ผ้าด้วย 1 ชิ้นมั้ง ไม่แน่ใจ ว่า 1 ชิ้นหรือเปล่า ต้องควบกันนี่ไอ้เจ้าสิ่งนี้ 1 ชิ้นด้วย ถ้าไม่แน่ใจว่ามัน 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นนะ อันนี้เดียวได้ โอเค ช่างมันก่อน แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเรื่องการ เดลนะครับ ก็ต้องกดเหมือนกับชวนหรือก็จำเพื่อนนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็เดลกัน แลกเปลี่ยนได้ แล้วก็เรื่องการตั้งปาร์ตี้ โอ้ เรื่องการเข้าดัน home เอ้ย dungeon ซึ่งเพื่อนเคยถามว่า เพื่อนเขาถามว่าเข้า dungeon เข้ายังไง เดี๋ยวผมไปดูด้าน dungeon ให้ นี่นะครับ dungeon โหลดไป เข้า dungeon ได้มีอยู่เงื่อนไขประมาณ 2-3 ข้อ 1 คือเลเวลถึง นะครับ ท่านต้องมีเลเวลตั้งแต่ 25 ขึ้นไป อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับว่าไกด์ไว้ในนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น อันนี้ก็จะบอกว่าต้องมีเงิน 2,000 ถึงจะเข้านะครับ จะเห็นว่าเข้าไม่ได้ล้มเหลว เพราะว่า เพื่อนต้องมีเลเวลถึง 2 ต้องมีปาร์ตี้นะครับ นี่ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ นี่ ปาร์ตี้คนเดียวก็ได้ ไม่ง้อใคร ถ้าเก่งนะ ถ้าเก่ง มาดูกัน จะเข้าได้ เอา นะ เฮ้ยทำไมมัน bug เนี่ย ไม่ไหวละเดี๋ยวไปเซิร์ฟเวอร์อื่นไม่ไหว คือไม่ค่อยชอบไปกับใครนะมันคุยกันลำบากนะ ชอบตัวใครตัวใครตัวมันแล้วกัน ผมพิมพ์ไม่เก่งนะพูดยากนะครับ เข้าแล้วนะครับ เข้ามาแล้วปาร์ตี้ ในนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสนะครับมันก็เป็น dungeon ซึ่งเอาไว้ล่าของเพื่อที่จะเอาไปผสม นะครับเท่านั้นเองนะครับในการสร้างนะฮะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะของเทพไม่มีนะของ เทพไปอยู่นู่นข้างหลังๆก็ไม่ใช่เทพนะแค่สวยงามสู้พวกของใน shop ไม่ได้นะพวกหมวกอะไรเงี้ยบางดันจะมีหมวกใช่ไหม มันก็สู้ของใน shop ไม่ได้ นี่นะครับเนี่ยของพวกนี้ก็จอกนะครับไม่ต้องคิดว่ามันจะดีนะส่วนที่ใหญ่เขาจะมาหาพวกของ drop พวกนี้เอาไปสร้างมากกว่านะครับ ไอ้เจ้าหมวกหลังๆนี่ก็แค่สวยงามนะแค่สวยงามนะฮะบางอันก็ดีบางอันก็สวยแล้วแต่นะบางทีก็สวยบางทีก็ไม่ดี นะครับหมวกอันนี้อาจจะดีหน่อยนะครับของ mage อันนี้พวกนี้อาจจะโอเคหน่อย แต่ว่ามันก็ <laughs> สู้ยากนะครับแล้วก็ บางครั้งก็มีหมวกใน shop ซึ่งเป็นกิจกรรมต่างๆมาขายเช่นอย่างที่ผมเคยบอกว่าฮาโลวีนอะไรเงี้ยก็จะมีใบ เขาเรียกว่ากล่องสุ่มหมวกมาให้เราเสียตังค์นะครับก็จะต้องเสียตังค์สุ่มหมวกซึ่งมันก็เทพกว่านะครับ เอาละวิธีก็ประมาณนี้ถ้าเราจะออกเราก็ จะออกจากดันโดยที่ไม่จบดันนะครับก็อย่าไปคิดมากแล้วผมจะออก ผมต้อง warp นะครับ ผมจะออก warp ได้เลยนะครับแต่ว่าดันไม่จบ quest นะครับ ส่วนคนที่จะเข้า dungeon ปาร์ตี้ด้วยก็ต้องมีเงื่อนไขคือ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกคนที่เป็นหัวปาร์ตี้เท่านั้นที่จะต้องเลเวล 25 คนที่เป็นลูกปาร์ตี้ไม่จำเป็นต้องถึงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็คนที่อยากจะเข้าปาร์ตี้ต้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันอยู่ในแผนที่เดียวกันนะครับจึงจะเข้าได้นะครับ คลิปนี้ก็กล่าวโดยรวมๆนะครับในเรื่องของอื่นๆก็ผ่านแล้วกันส่วนใครที่สงสัยอะไรที่ผมพอจะรู้ก็ลองถามมาไว้นะครับถ้าผมไม่ผิดพลาดอะไรเนี่ยผมก็จะดูเว็บอยู่เรื่อยๆนะครับวัน2วันนะครับก็จะตอบให้ถ้ารู้นะครับถ้าไม่รู้ผมก็ตอบตรงๆว่าไม่รู้นะครับส่วนที่ไม่ตอบเพราะว่าผมไม่ได้ดูนะอาจจะไม่ดูนะถ้าดูมักจะตอบนะครับ เอาละครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับอย่าลืม quest หลัก อยากเวลเร็ว quest หลักนะครับอยากเวลดีจัดปาร์ตี้ไล่ quest หลักกันนะครับรับรองว่าเวลกระฉูดนะครับดีกว่าไปตีมอนที่ไหนๆเยอะมอน quest ตามเลเวลยังให้น้อยนะครับสู้ quest ปาร์ตี้เวลหลัก quest หลักไม่ได้นะครับดีที่สุดนะครับดีที่สุด ขอบคุณมากครับ